อยากให้ดูความใสของน้ำ น้ำใส ใสเย็นไม่เห็นปลา เห็นแต่ป้าพายเรือ โด่งเต่งโด่งเต่ง ไปถึงไหนเมื่อไหร่ไม่รู้ป้าคงจะเย็นทิ้งก็ช้าไม่ทิ้งก็ช้า South Lake Tahoe ครับ น้ำใส ทางขวามือก็จะเป็นภูเขานะครับ ซึ่งเป็นที่ที่ มีการเล่นสกีนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า South Lake Tahoe ขึ้นไปตรงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นนะครับ ก็จะเป็น North Lake Tahoe สวยครับ อากาศเย็นสบายประมาณสัก เข้าใจน่าจะประมาณสัก 10 ไม่เกิน 15 องศาครับวันนี้แดดจ้าแต่ว่าอากาศเย็นสบาย อันนี้เป็น private property นะครับ ก็เฉพาะแขกแล้วก็เจ้าของเท่านั้นที่มีสิทธิ์มาเดินตรงนี้ได้ สงสัยจ่ายเงินให้กับทาง เมืองไปเยอะเลยนะครับ ใครอยากรู้จักภรรยาดร.เพียงดินอยู่โน่น ข้างบนนี่คือจุดที่เขา ขึ้นไปดูวิวแล้วก็ เล่นสกีนะครับข้างบน